เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 97 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในบททดสอบอันลึกซึ้งนะฮะที่ตัวอีเฮาแล้วก็หวังตงเนี่ยจะต้องร่วมเผชิญไปด้วยกันนะครับและกลายเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยต้องมาอยู่ในกองทัพของดยุคพยัคฆ์ขาวด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ในนี้นะฮะก็จะต้องข่มใจเอาไว้เยอะๆเลยนะฮะทุกคนเพราะว่าความแค้นเดิมของอีเฮาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันเยอะจริงๆนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยภารกิจเนี่ยนั่นก็คือจะต้อง save ดยุคพยัคฆ์ขาวให้ได้นะฮะจากการโจมตีของสุริยันจันทรานั่นเองทุกคนยังไงก็ไปรอดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายตัวอีห้าวเองเนี่ยจะมีวิธีปกป้องนะครับแล้วก็จัดการช่วยเหลืออย่างไรนะครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับและก่อนที่จะไปกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอ้แต่แม่นนะ เฮ้ยเฮ้ย
กระสุนของศัตรูแตกกระจายปืนยิงสกัดของฝั่งเราได้ผล
เฮ้ย
อย่าคิดว่าจะรอด
เฮ้ยเฮ้ย
พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้นเราพยัคฆ์ขาว รักษารูปขบวนรีบกลับค่ายเร็ว
โอ้ความเป็นแม่ทัพอะเนาะ
ไม่นึกว่าเขาจะสร้างเกราะเพื่อปกป้องทหารใหญ่ขนาดนี้
ใช้พลังเยอะนะเนี่ย
ท่านแม่ทัพทางสุดลงเรื่อยๆแล้วรีบถอนทัพเร็วไม่ต้องห่วงเรา
พวกเจ้าเป็นทหารเป็นเพื่อนของข้า ข้าจะไม่ทิ้งใครไว้เด็ดขาดจางเปียวใช้อาวุธวิญญาณการบินสั่งทุกคนแบ่งกลุ่มถอนทัพ
ท่านแม่ทัพ
เร็ว
ครับ
ครับ
ลงจากหลังม้าตั้งแถวหน้ากระดานใช้อาวุธวิญญาณการบินบินข้ามหน้าผาไป
ก็คือต้องทิ้งม้าเลย เฮ้ย
แย่แล้ว รอบหน้าผามีแต่อาวุธระเบิด
แย่แล้วเมล็ดกายและต้านการรบกวนได้อาวุธระเบิดเขาถล่มดินทลาย อานุภาพเท่ากระสุนนักวิถีระดับกลาง
เดี๋ยว ทำไมมันยากจังอะ
เขาถล่มแล้ว ย่อ
เขาเป็นผู้บัญชา และเป็นวิญญาณแห่งเทพสิงหลัว
อืม เหมือนกำลังแบบฟินกับพ่อตัวเองอยู่
ท่านแม่ทัพสถานการณ์คับขันรีบฝ่าออกไปไม่ต้องห่วงเรา
ท่านพ่อรีบไปเถอะ
หุบปาก
ท่านแม่ทัพรีบหนีไปเถอะรีบถอนทัพเร็วเข้า
อืม โอ้ยนี่คือทหารทุกคนพร้อมแบบพลีชีพเลยนะ
มีคนบาดเจ็บแล้ว หวีเฮาไปช่วยคน
ไปช่วยแม่ทัพอ่ะ เอาจริงแม่ทัพสำคัญมากทุกคนในการรบเนาะ ถ้าขาดผู้นำก็คือ
ข้าต้องทำยังไง ช่วยเขาเหรอ
ช่วย ช่วยสิ
หวีเฮา
มันคือภารกิจนะ อืม ช่วยนี่ อืม
จางเปียว
จางเปียว
พี่น้องข้าเจ้าเห็นแล้วสินะ ท่านแม่ทัพอยู่ที่นี่ก็เพื่อพวกเรา หากไม่ใช่เพราะเรา ท่านคงพ้นอันตรายแล้ว สถานการณ์ไม่สู้ดีถ้าเราเป็นตัวถ่วงแม้เสี้ยวนาทีอันตรายก็เพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่เข้าร่วมกับองครักษ์พยัคฆ์ขาวทุกคนล้วนมีใจจงรักภักดีต่อท่านแม่ทัพ
อืม
ข้าจะไม่บังคับพวกเจ้า ใครที่อยากติดตามข้าจะเป็นสหายรักของข้าตลอดไป
ไอ้บ้าเอ้ยจางเปียวจะทำอะไร
ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้
รักษาตัวด้วย
จะทำอะไร
นี่คือความภักดีของข้า
อืม
รักษาตัวด้วย รักษาตัวด้วย
เดี๋ยวอย่างนี้คืออะไรอ่ะ เพื่อให้วิถีระเบิดมันเปลี่ยนทิศหรอ
ฆ่าพวกเขาเร็ว
ท่านอายุแค่นี้สู้กับศัตรูข้าจะไปช่วยคนต้องเอ๋อไปเร็ว
เจ้าหนูเจ้าคือ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันท่านนายก
นี่มันอาวุธวิญญาณระดับ9
เอาเร็วเร็ว
ยุคพยัคฆ์ขาว เขาเป็นคนยังไงกันแน่ เพื่ออุยห้าวไม่ใช่เวลาที่ต้องมาคิดช่วยคนก่อน
เฮ้ยทุกคนไม่แน่นะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้นะ แต่ยุคอาจจะไม่ใช่คนที่แย่อย่างที่อุ๋ยห้าวรู้ก็ได้นะ โอ้ตาย ช่วยยังไงหมดอ่ะอืม โอ้ไม่ได้หรอกช่วยไม่หมดหรอก
รักษาตัวด้วย
อืม
ความภักดีของข้า
ไอ้หนูสกปรกซ่อนแอบถ้าเจ้าแน่จริงแล้วก็ รีบออกมาสู้กับข้าสิ
เดี๋ยวอันนี้คือเพิ่งได้มาล่าสุดเลยปะ <laughs> เสาร์เนี้ย ล่าสุดเลยปะ
แสงนี้ก็คือ เสาศักดิ์สิทธิ์
เสาศักดิ์สิทธิ์
ต่อให้แข็งแกร่งระดับพรหมยุทธ์อย่างพรหมยุทธ์เทพมังกร
สุยเยียนผู้อาวุโส8 ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
ถ้าถูกมันยิง ก็คงบาดเจ็บไม่น้อย
นี่ไง
ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ล่ะ
พวกทำพิธีปะ
หรือว่าพรหมยุทธ์ดาราจักรหักหลังจักรวรรดิ
เป็นไปไม่ได้ บางทีอาจจะมียอดฝีมือช่วยใต้ห้าวอยู่
ภายใต้แสงของสุริยันจันทราไม่ว่าการป้องกันประเภทใดก็ไร้ผลทั้งสิ้น
ท่านสุยเยียน
ตุยหมด
ท่านว่า
ถอนทัพ ต้องวางแผนกันใหม่
ว้าว มันเป็นอาวุธที่เวอร์มากเลยนะ เอาดีๆ เสาศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อุยเฮา ไม่เหลือใครแล้ว เราทำเต็มที่แล้วล่ะ
อย่าว่าไร้อาภรณ์เราสวมชุดเดียวกัน หัวหน้าไม่ละทิ้งสหาย ทหารกล้าไม่กลัวตาย นี่คือในยุคพยัคฆ์ขาว ทหารของสิงหลวงนั่นเหรอ
อุ้ยมันซึ้งนะ ซึ้งเนาะ พลีชีพเพื่อแม่ทัพอะ
ศัตรูถอยแล้วอันตรายหายไป ผ่านการผจญภัยอันล้ำลึกด่านที่สอง พวกเจ้าทำได้ไม่เลว
ใครอะ
มีน้ำใจเป็นธรรมร่วมทุกข์ร่วมสุข จะให้รางวัลเรียกการฟื้นฟูทั้งหมด
นี่ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม
ฟื้นฟูทุกคนเหรอ
ขอบคุณที่ท่านช่วยชีวิตพวกเขา
อุ้ยเทพอะไรอะ
สุริยันจันทราส่องกระจ่าง ฟ้าดินทดสอบรัก
ฟ้าดินทดสอบรัก ว้าว นี่คือ recover หมดเลยนะ ฟื้นหมด
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มีจริง
อืม
เจ้าหนุ่มที่ช่วยให้ข้าพ้นวิกฤต เขาเป็นใครกันแน่
เตรียมตัวเข้าสู่หุบเขาฟ้าดินถามรักด่านที่3ด่านพูดความจริง
ด่านพูดว้าว เฮ้ย <laughs>
ว่าหวีเฮา ขอแค่ผ่านด่านนี้ได้เจ้ากับสหายทุกคนจะได้ไปจากที่นี่ และยังจะได้รางวัลที่ข้าเป็นคนเลือกให้ด้วย
ตงเอ๋อจับมือข้า
เริ่มการทดสอบ หวีเฮา
โอ้
แยก
ตงเอ๋อ
อืม เอ้า ซานสือเหรอ นานๆปะ คืออะไรอ่ะ
นายน้อย
บททดสอบอะไรเนี่ย
ผมจะไปขวางนายน้อยไว้
ครับ
สวี
ไม่ อย่าปลุกความทรงจำอันเจ็บปวดในใจข้าเลย
อืม
โทษทีพิธีถูกยกเลิกเจ้าไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน พวกท่านรับปากว่าจะช่วยแม่ของข้า ข้าขอร้อง ข้าต้องการยาเทพเสวียนอู่จริงๆ
นั่นคือเมื่อเจ้าช่วยให้นายน้อยปลุกวิญญาณยุทธได้สำเร็จต่างหาก
อ๋อ
ท่าน
นี่คือความสัมพันธ์เริ่มต้นกันเหรอ สองคนเนี้ย
ไม่ต้องมาพูด ตายข้าก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้
เรือนตระกูลสวี
ฮะ
ยังไง นานๆยังไง
ที่นี่คือ
นายน้อย ท่านน่าจะรู้เสวียนอู่เกิดจากการผสานของเต่าและงูบิน ถ้าอยากให้เต่าเสวียนหมิงวิวัฒนาเป็นเสวียนอู่ก็ต้องทำพิธีปลุกที่สืบทอดกันมาของตระกูลเพื่อกระตุ้นสายเลือดเสวียนอู่ภายในกายให้ตื่น
เสียนอู่
พิธีอะไรกันล่ะมาทำร้ายคน หลังจากวิญญาณจารย์ถูกถอดวิญญาณยุทธไปไม่ตายก็พิการข้าจะให้คนอื่นมาสละชีวิตได้ยังไง
แต่ว่านางยินดีท่านไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก
ถึงไงก็ไม่ได้ จะคิดจะตีข้าสลบแล้วทำพิธีเชียวละ ถ้าข้าปลุกมันขึ้นมาเองไม่ได้ ก็แปลว่าข้าไม่คู่ควรกับเสวียนอู
อืม
เอาละ เดี๋ยวข้าจะคุยเรื่องนี้กับที่บ้านเองเจ้าดูแลนางให้ดีละ
หนีไปแล้ว
แล้วก็ ไปเอายาเทพเสวียนอูที่คลังสมบัติมาด้วย
นายน้อย
ทำตามที่ข้าบอกซะ
เห็นปะ เห็นนานๆปะ ไม่เห็น เหมือนย้อนกลับมาในความทรงจำ
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง
ท่านป้า นี่คือยาเทพเสวียนอู ต้องช่วยท่านได้แน่
ถึงเป็นตอนที่เราสองคนยังไม่รู้จักกัน เจ้าก็ไม่เคยให้ข้าสละชีวิต สีซานสือ
วาย
ข้าเข้าใจเจ้าผิด
ไม่ใช่
ว้าย
นานๆข้าเองที่เป็นคนผิด
เจ้าคือตัวจริง ไม่ใช่ความทรงจำ
เจ้าเห็นข้าในอดีตแล้วสิ ข้าก็เช่นกัน
อ้าว
นานๆหากเทพแห่งความรักไม่ทำเช่นนี้ข้าคงไม่เห็นความเจ็บปวดของเจ้า หากตอนนั้นข้าจัดการให้มันเหมาะสมได้แล้วก็ แม่เจ้าอาจจะไม่ต้องตาย
ที่จริง ก่อนท่านแม่จากไป หมอบอกแล้วว่าไม่มียารักษา ข้าก็แค่ไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ ข้าแค่อยากโยนความผิดให้เจ้า เหมือนถ้าทำแล้ว
อืม รู้สึกดี
ข้าจะสบายใจขึ้นบ้าง
ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจทุกอย่าง นานๆ เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรข้ายินดีทำทุกอย่างเลย
งั้นเจ้าก็ไป เยี่ยมท่านแม่กับข้าหน่อยนะ
นานๆ ตั้งแต่เด็กเจ้าก็รู้ความและเป็นเด็กดีที่สุดแม่แค่หวังว่า เมื่อแม่ไปแล้ว ลูกจะเรียนรู้ที่จะรักตนเอง
ท่านแม่ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าได้พบอาจารย์และเพื่อนๆที่ดีมากมาย ได้พบคนที่ข้ารัก ข้าไม่โดดเดี่ยวแล้ว และข้า
อืม
ก็มีท่านที่ข้ารักที่สุดอยู่ในใจ ข้ามีความสุขมาก
ว้าย แม่ฝากไว้แล้วเนี่ย แม่ฝากแล้ว
แม่มีเจ้าเป็นลูก แม่มีความสุขมาก
นานๆข้าชอบเจ้าตั้งแต่ เราพบกันครั้งแรกแล้ว ข้าจะให้ทั้งชีวิตปกป้องเจ้า ทุ่มเทเพื่อชดเชยให้กับเจ้า รวมถึงชีวิตของข้าด้วย ข้าจะรอเจ้านะ รอเจ้าไปชั่วชีวิต
อืม ก็ว่าอยู่ทำไมนานๆถึงไม่ say yes สักที เพราะเรื่องนี้นี่เอง
ปมคลี่คลายแล้วยิ่งรักมากขึ้น เจียงหนานหนาน เจ้ารับอดีตโอบกอดอนาคตได้อย่างกล้าหาญเพิ่มพลังให้เจ้าถึงระดับ60เป็นรางวัล สุยซานสือ
โอ้
ความรักที่เจ้ามีต่อคนรักเป็นสิ่งล้ำค่ามากข้าแนะนำเจ้าได้อย่างหนึ่งว่า
คุ้มว่ะ
หากเจ้าได้รับการยอมรับจากมันก็ไม่ต้องให้ใครมาสละชีพเพื่อให้วิญญาณยุทธวิวัฒนาการอีก ส่วนจะทำสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
อืมโอเค ปลดล็อกไปอีกคู่หนึ่ง
ตงเอ๋อ ตงเอ๋อ เจ้าอยู่ไหน
หัวหวี่ห้าว
หืม
ท่านคือ
ถังซานเหรอ
การคุยกับเจ้าเช่นนี้ อาจทำให้เจ้าผ่อนคลาย
เฮ้ยใช่ ใช่ ใช่ โอ้
การปลุกเสวียนอู่
เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 97 นั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ภารกิจหรือว่าบททดสอบอันลึกซึ้งของตัวอีห้าวและหวังตงเนี่ยก็สามารถผ่านมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนแต่ว่าการผ่านมาในครั้งนี้นะฮะมันก็แฝงมาด้วยความสงสัยนะฮะที่ตัวอีห้าวเนี่ยมีต่อดยุคพยัคฆ์ขาวนั่นเองทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองสงสัยมาตลอดนะครับว่าทำไมเนี่ยดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยถึงทำอย่างนั้นกับแม่ของเขานะฮะแล้วก็มีความเกลียดความแค้นเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กจนมาถึงปัจจุบันเลยนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยไม่อยากจะช่วยตัวดยุคพยัคฆ์ขาวด้วยนะฮะแต่ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจนะฮะที่ฝั่งอีห้าวเนี่ยจะต้องทำแล้วก็ต้องช่วยเหลือนั่นเองทุกคนบวกกับจริงๆแล้วนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยดูเหมือนว่าดยุคพยัคฆ์ขาวเองเนี่ยจะเป็นคนที่เสียสละนะฮะให้กับบรรดาเหล่าทหารของตัวเองนะฮะทั้งที่จริงๆเนี่ยตัวเองสามารถหนีไปตัวคนเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าทหารทุกคนเนี่ยพร้อมจะพลีชีพนะครับแล้วก็ช่วยตัวแม่ทัพของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยดยุคพยัคฆ์ขาวเองเนี่ยก็ยืนหยัดนะเพื่อช่วยทหารของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยไว้ได้นะฮะจนตัวอีห้าวเองเนี่ยทนดูต่อไปไม่ได้แล้วนะฮะทุกคนก็เลยมอบเสาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้กับตัวดยุคพยัคฆ์ขาวนะฮะเพื่อช่วยเหล่าบรรดาทหารนั่นเองทุกคน ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆจริงๆนะฮะถ้าเกิดช้ากว่านั้นอีกนิดนึงนะทหารทุกคนเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับแล้วพอช่วงเวลานั้นนะฮะตัวอีห้าวเองก็พยายามนะฮะที่จะไปช่วยทหารที่ตกลงไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองทุกคนแล้วพอทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายไปแล้วนะฮะอยู่ๆเนี่ยก็เหมือนมีเทพองค์หนึ่งนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่กำหนดเกมแล้วก็บททดสอบเนี่ยออกมานะฮะแล้วก็ได้มอบรางวัลนะฮะที่ฝั่งของอีห้าวเนี่ยได้ช่วยตัวดยุคพยัคฆ์ขาวนั่นเองทุกคนทำให้ ทุกๆคนตรงนั้นแล้วก็ทหารทุกคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยกลับฟื้นคืนมานั่นเองทุกคนแล้วก็ทำให้ mission นี้ของตัวอีห้าวและหวังตงนะครับสำเร็จนั่นเองทุกคนแต่ตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่บททดสอบสุดท้ายนะฮะซึ่งจุดนี้นะฮะตัวท่านเทพเองเนี่ยได้บอกกับตัวอีห้าวนะฮะถ้าเกิดสามารถผ่านไปได้นะครับทุกๆคนเนี่ยก็จะสามารถออกจากบททดสอบนี้ได้นั่นเองทุกคนแต่ว่าจริงๆเนี่ยใน EP นี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ได้รับการปลดล็อกเช่นกันนะครับนั่นก็คือสีซานสือแล้วก็ตัวนันนานนั่นเอง ตอนแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหนานนานเองเนี่ยถึงดูไม่ชอบสีซานสือเลยนะครับพอได้รู้ว่าที่มาที่ไปของทั้งสองคนเนี่ยมันเริ่มต้นจากอันนี้นะฮะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งของตัวที่บ้านของตัวซานสือเองเนี่ยต้องการใช้พลังของตัวหนานนานนะฮะเพื่อปลุกพลังเสียนอู่นั่นเองนะครับแต่พอหนานนานเนี่ยได้เห็นความจริงทั้งหมดนะฮะว่าจริงๆตัวซานสือเนี่ยไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้ตัวหนานๆเองเนี่ยต้องมาเสียสละนะครับซึ่งจริงๆตอนนั้นไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำนะฮะแต่ด้วยความที่ซานสือก็เป็นคนดีนะฮะทุกคนก็เลยทำให้หนานๆเองเนี่ยประทับใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าที่ตัวเองเข้าใจมาเนี่ยมันผิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วพอทั้งสองคนเนี่ยได้มาคุยกันนะครับแล้วก็ได้มาปรับความเข้าใจนะฮะก็ทำให้กำแพงตรงนี้ที่มันกั้นอยู่เนี่ยก็สลายไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกอีกหนึ่งคู่นั่นเองทุกคนซึ่งหลังจากนี้นี่แหละบททดสอบสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงของตัวอีห้าวเองเนี่ยอยู่ๆก็มีบุคคลนะฮะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะฮะนั่นก็คือตัวเทพถังซานนั่นเองนะฮะทำไมตัวเทพถังซานเนี่ยถึงต้องมาในบททดสอบนี้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องหาคำตอบแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการมาของเทพถังซานเนี่ยจะมีบททดสอบอะไรมาให้อีห้าวนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันละกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงใน EP นี้อาร์มจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า EP ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ